สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาทงไฮ่ทงนาครับผม <laughs> หลังจาก มีน้ำ หงน้ำยังน้ำท่วมพี่น้อง <laughs> ฝนตกแห้งแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาหาดักปลานะครับพี่น้องดักปลาก็สิใส่รอบทิ่มไปแน่น้ำ แจนั่นแจนี่แปลงสันละครับพี่น้องเพราะว่าน้ำมันกระจายไปทั่วแล้วก็เดี๋ยวสิเอาม่องเอาดังไปกลางน้ำจากปากหนึ่ง ยิ้มเลาะหิมหนองครับพี่น้อง กับวิธีแบบบ้านๆเฮา ช่วงนี้ก็สิหาดักปลาก่อนครับพี่น้องปลา ถือฝนไหม <laughs> ไปครับผมไปลุยกันครับไปครับ ตรงนี้ขุด ให้น้ำมันไหลออกพี่น้องเพราะว่า บ่อยากให้มันท่วมไหล <laughs> ต้องเป่งนะครับพี่น้อง เป่งลงหนองนี่ เดี๋ยวผมสิเอา ปรับใส่ทิ่มไว้นี่ลังหนึ่ง ข้าปลามันออกมาครับ ปลามันไปทั่วเลยครับพี่น้องทั้งขึ้นทั้งลงเลย เพราะว่า <laughs> น้ำมันไหล เดี๋ยวผมจะดักทิ่มไว้นี่ เอารอบหน่อยว่างไว้ก่อน เดี๋ยวดักไว้คว้างนี่ซะก่อนครับจักหลัง ไปลงไป น้ำต้นลีพี่น้อง น้ำต้นลี หลายเป็นหลายครับ ครับพี่น้องใส่ไว้นี่นำ เห็นปลามันมาแล่นเล่นซ้ออยู่เลาะนี่ ซ้อมันมาซ้อเล่นน้ำนะครับพี่น้อง ก็เลยใส่ไว้นำ ห้าหลัง หกหลังเลยครับพี่น้อง นะ ใส่ถิ่มๆไว้พี่น้อง กาปลามันเข้า ผมเห็นมันมักมาเล่นอยู่นี่แหละ เดี๋ยวจังถามมาเบิ่งกัน นี่ครับผม หม่องเขาเจ้าใส่ลอบกันเต็มเลย ข้ามมาแม่หลง ข้ามมาแม่ ข้ามมาได้บ่ ข้ามได้บ่ <laughs> สมุนข้ามมาบ่ได้บัดนี้ เดี๋ยวผมสิหาหม่องใส่ลอบซุบไว้นี่จักหลังหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับผมเห็นปลามันแล่นอยู่นำหมู่นี่ เดี๋ยวเฮ็ดทางก่อนครับ นี่ครับผมสิใส่ลอบตัวนี้ สิใส่ลอบตัวใหญ่นี่ครับ เพิ่นหนึ่งบ่กล้ามา เพิ่นนี่จังเก่งครับพี่น้อง โตนมาเลย ลอบเฮาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เนี่ยใส่ซุบไปนำหมู่นี่แหละ หาปลามันแล่นมา เขาเจ้าก็ใส่ซุบไปนำหมู่นี่พี่น้อง หม่องน้ำไหล มันซ้อน้ำ เฮาใส่ทั้งปีเลย ทางพุ่นก็มีครับ เต็มเลย หาหม่องกางมองกันครับพี่น้อง <laughs> เบิ่งครับผม เต็มเลย กางมองคือสิบ่มีหม่องกางนะพี่น้องเลาะหนอง นะพี่น้องเฮาสิกาง มองเลาะหิมฝั่งเลยบัดนี้ ยกปลาโชว์กันนะ โอ้ยตะขี้โอ้ย ธรรมดา มาเป็นหมู่ตัว เบิ่งครับโอ้ยพี่น้องกางมอง เต็มห้วยเลย ครับพี่น้อง มื้อนี้พามาดักลอบกางมอง เนี่ยครับผม อยู่ทั้งหนองนี่แหละ แล้วล่ะครับเดี๋ยวจังถามมาลุ้นกันครับมื้ออื่นเช้าจะเป็นยังไง สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับ เดี๋ยวมาเลาะเบิงมองเบิงลอบกันครับ ใส่ มองไว้ว่ามันฝนสิตกบ่ตกครับพี่น้องบัดนี้ เมื่อคืนฝนบ่ตกครับน้ำก็เริ่มลดลงมาจังหน่อยละ ฝนบ่มาหม่องที่เขาใส่ข้างโคกไว้รอบเริ่มก็คือสิบ่ถือครับพี่น้อง ไปครับผมไปเบิ่งกันครับผม ครับผมบรรยากาศตอนเช้าครับ นี่ครับหม่องที่เขาขุดไว้ น้ำมันบ่ไหลล่ะครับ <laughs> กลายเป็นรอบข้างโคกเลย ว่าเป็นฝนสิมาน้ำสิไหล น้ำเริ่มค่อยล่ะ พี่น้อง ไม่ มื้อนี้บ่มีบ่ มันฝนบ่ตก มันบ่แล่นปานใดเนาะ
ปลาไปขึ้นรอปลา
ครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกูม่องกันก่อนบัดนี้ มาเบิ่งม่องก่อน ใส่ไว้เลาะ เลาะนี่อยู่เด้ล่ะ โอ้ย ปลาเข็งเน่ามาแต่ไสนี่คือตาย ฝนบ่ตกเนาะ แต่ขี้บ่แล่นเนาะ <laughs> เจอบดพี่น้อง บ่ถืกอีก บ่ถืกความเพิ่นว่าตอนนี้ โอ้ย สงสัยถืกตะเวน สามตัว ปลากาครับ จุ่มหนึ่ง อย่าลงมา อย่าลง มาเป็นหมู่ตัวนี้ ลงมาเลยล่ะ อันนี้ปลาไทยครับ ปลากา กาส่วนใหญ่มาเป็นคูเด้พี่น้อง เอ้ย ก็สิได้ปิ้งอยู่ดอกพี่น้อง ปลามองก็ได้ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งปลาหลอบเบิ่งปลามองก่อน กามาสองเลยพี่น้อง มาเป็นคู่ตัวนี้ กากับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดเว้ยพี่น้อง ไปขึ้นไป เนาะ เอาพี่น้องไปเบิ่งรอบบัดนี้
ใช่น้ำพุสองหลังมันได้เบิ่งเลย
ยกมือกันนะโอ้ปากกะแยงตัวนี้
อู้ปากกะแยง
หลายเติบอยู่ครับนี่พี่น้อง
เอาละ ว่าสิย้ายไม้ไปใส่ข้างเราไปไง
เออเนี่ยน้ำ
เออไปหัน ข้างเราก็ไม่ สองหลัง เบิ่งขึ้นมันก็ได้ มวยแต่ว่าพวกไว้เหยียบนี่ เดี๋ยวรอเป็นมันสุกของผู้ใหม่อีกอยู่ นี่บ่ นั่น นี่ล่ะ
เออ
ปากใหญ่จน
ปากที่
สามแม่ สี่แม่
สี่
เออ
ของใหญ่
ปลาปากใหญ่
มาพี่น้องของใหญ่บัดนี้ กับปากพันธุ์ยุโรป <laughs> นี่ จัดการเลยพี่น้องเอ้ย
เปิดบ่ละกล้อง
<laughs> ปลา เอ้า แม่หนึ่งครับพี่น้องนี่แม่หนึ่ง แม่สอง แม่สามครับแม่สาม แม่สี่ นี่ กันนี่ปลา กันเงี้ยง โอ้ยปลาขับขวางก็มีบัด กันเงี้ยงเอาอยู่ดอก กันเงี้ยง ยังล่ะกินบ่ได้เด้ ส่วนปลาขับของปล่อยพี่น้อง มีหลังเดียว ถ้าเป็นหมูที่
แม่น
ปลาขับขวาง ขวางหน่อยขาวนะปล่อย เอาตะขวางใหญ่บัด <laughs> นี่ครับพี่น้อง มัน ไอ้ไส้กับมัน ผมก็ได้อยู่นี่ ถ้าได้เบิดอยู่ได้ของเฮาเดี๋ยวไปเบิ่งอีกเดี๋ยวใส่ไปก่อน นี่บ่เลาะนี่บ่
ฮะ
บ่มีบ่
บ่
เจ้าออกมาแล้วบ่
เอออยู่ฝั่งผมใหม่ใช่ละผมอยู่ว่ามาว่างคอที่กัน เดี๋ยวย้ายหลังมาอยู่
เอ๊ะ
หลังอยู่ปากคอ ย้ายมันสุดของอยู่แค่
สุกอีคาปาน
อันแหละนั่น
มัน เรียนมาสอน
เออ โอ้ยปลา ตัวเดียว เออรอบปลูกนี่คือเก่าเลยเป็นย่านจังซี่ มันเป็นย่านเนาะ บ่
มันสิบ่คือเฮาปลูกไว้เด้
เออบ่คือเฮาปลูกนะ รอบว่ามันเงื่อนขึ้นกว่าเก่าใหม่นี่ไว้บ่อยู่ เป็นใส่ห้อยมือจกคือ ว่านปลูกไว้ยังมันอยู่ ห้อยมือจก เพราะเราเคยเฮ็ดเอามือจกอยู่เลย เกี่ยวอยู่ เป็นอยู่ด้วย มาเขาใหม่ครับ ปลาอีไทยใหญ่
นะพี่น้องมองนี่มีปลาบ่ <laughs> มีปลาบ่ล่ะ หลังนี้บ่มี โอ้ ปลา สลิดครับพี่น้อง สลิด สลิด นี่บ่มี โอ้ นี่ สลิดครับ หลายตัวอยู่ สลิดปลาเข็งหน่อยปลากา ปูกับเขามากัดปลาเบิด น้ำลดเลย เอาออกแล้วพี่น้อง ฝนมายังมาใส่ไหม หลังนี้เป็นไง หลังนี้ก็สลิดพี่น้อง คุณนะ โอ้ย สลิด สลิด ปลาสลิดนี่ ปลามันมาซ่อนน้ำ หลังนี้มีบ่ โอ้โห หลังนี้มี กระแยงกับ ปูกัดพี่น้อง ปูกัด มีปลาคอครับพี่น้องหลังนี้ ปลาคอ เดี๋ยวเอาไปปล่อยสระซุ่มปลาปลากาหน่อยนะครับ นี่ครับพี่น้องผลงานเฮา โอ้ย ปลาขาว ปลาขาวเก่งครับพี่น้อง ปลาเก่ง สี่โตแม่ใหญ่ๆ แล้วก็นี่ครับผมซุ่มนี่ผมว่ามันบ่ตายแล้วสิเอาปล่อย บ่ตายก็สิปล่อยครับ นี่แหละครับผม ปลามองปลาลอบเฮา มองบ่ค่อยถืกครับพี่น้อง ฝนบ่ตกกะ ปลาลอบนี่ได้การเลย โตงามๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้พาไป ใส่มองใส่ลอบนะครับผม บรรยากาศ ฝนตกมาก็มีน้ำมีท่า ก็พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง มื้อนี้ คืนนี้ฝนบ่ตก ก็ปลาก็เลยเข้าพอดีปานใด ก็ถือว่าได้การอยู่ครับพี่น้อง พอได้ปลาแม่ใหญ่ๆ มาสามสี่โตเลย ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ที่สำคัญครับ อย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังกะถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ